เมียใหม่คือใครับเอลงเลยอเลยอบเลยรักเธอเท่าฟ้า สูงไปแล้วสูงไปแล้วสักไอเจนไม่ใช่หัวลั่วกระตุกได้ไอ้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 แขกเหลือทุกท่านที่มางานนี้ไม่เป็นไรครับไก่ทองคนละห้าร้อยครับผมครับผมมันเยอะมันเไม่ได้เยอะมัน ต้องัะฟื้นขึ้นปกรืเลยเพาะยาต้งการนาแ้ว่ามีชาตหน้าโออยใคระลอม้าเตลารสัองส่ก่อเยายตอง่เมนนี้เกมพูดมันมันแบมันลึกซึ้นมากเราจะเป็นยาเลไม่เกี่ยว ใครแน่จเธอไม่ได้รักจากใครนกไกาาดนาแต่ไก่รู้ไหมไม่ใช่หรอรับด้วยโงการร้องทาใครนะโงการร้องการรงทอย่ามันล่อให้แกมีทุนนะครับ นนอ,อ๋อโอ้อท่าแรกฟ้าน่ไง